ชัดเจน ต่อธนภพ ผู้กุมความลับแอฟทักษอร นนกุล ตอบแบบนี้ชาวด้อมกรี๊ดแตก ผู้กุมความลับที่แท้ทรูสำหรับพระเอก ต่อธนภพ หลังเจอพี่ๆสื่อถามถึงเรื่องหัวใจเพื่อนซี้อย่างนนกุลชานนท์และนางเอก รุ่นพี่แอฟทักษอร ซึ่งคำตอบของต่อก็ทำเอาชาวด้อมถึงกับกรี๊ดแตกเลยว่า นักข่าว รู้ใช่ไหมว่าสถานะความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง ต่อ รู้ครับ พูดได้เลยว่า รู้ ผมไม่อยากโกหกอยู่แล้ว รู้มาโดยตลอด นักข่าว เขามาปรึกษาเราไหม ต่อ สุดๆ ผมดีใจกับเขามาโดยตลอด ตั้งแต่เห็นเขาแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เปิดใจแล้วก็ยอมรับสิ่งรอบตัวมากขึ้น ผมรู้สึกว่ามันมีการเข้าถึงได้ง่ายขึ้น และเขาก็มีความน่ารักต่อคนรอบข้างยิ่งขึ้นไปอีก